ต้องบอกว่าเราเราอัดอั้นเหมือนกันทั้งในส่วนของผู้ประกอบการแล้วก็นักท่องเที่ยวปีนี้เป็นเป็นปีแรกนะครับหลังจากโควิดปีนี้จะจัดยาวหน่อยตั้งแต่ สิบสองถึงสิบห้า นะครับถ้ารวมสงขลาด้วยก็จะยาวไปถึง สิบหก นะครับโดยภาพรวมตลอดทั้งสัปดาห์เนี่ยเราประเมินว่าจะมีเงินจากนักท่องเที่ยวเข้ามาไม่น้อยกว่า หนึ่งพัน ล้าน นักท่องเที่ยวเนี่ยเดินทางมาตั้งแต่ก่อนตีห้าของเมืองไทยแล้วนะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยด่านทั้งสองฝั่งเลยก็ยังไม่เปิดนะครับก็จะเห็นภาพรถติดกันตั้งแต่ด่านฝั่งมาเลก็คือมาเข้าแถวเพื่อรอด่านเปิดนะครับเพราะว่านักท่องเที่ยวเองก็คาดว่าวันนี้คนจะเข้ามาเยอะก็เลยเร่งเดินทางกันเข้ามานะครับแต่ก็ก็ ยังเยอะในช่วงเช้าอยู่ดีก็เลยติดขัดครับคาดว่าวันนี้น่าจะมีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาตลอดทั้งวันครับช่วงสงกรานต์เนี่ยก่อนหน้านี้เนี่ย จะมีจองตั้งแต่ช่วงแรกๆแล้วตั้งแต่ที่เทศบาลหาดใหญ่ประกาศงานสงกรานต์นะครับกรุ๊ปทัวร์ก็มีจองเข้าไปช่วงเทศกาลเรื่อยๆเนี่ยก็จองเข้ามามากขึ้นมากขึ้นจนมันถึงจุดหนึ่งที่โรงแรมเราจะมี limit ในการรับจองเพราะว่าต้องเผื่อลูกค้าที่อยู่ต่อหรือว่าลูกค้าที่ walk in มาด้วยส่วนหนึ่งนะครับซึ่ง โดยภาพรวมแล้วเนี่ยสงกรานต์ปีนี้คาดว่าน่าจะเป็นบรรยากาศผมว่าถ้าก่อนโควิดกับปีนี้เนี่ยปีนี้น่าจะคลึกครื้นกว่าเยอะ นะครับต้องบอกว่าเราเราอัดอั้นเหมือนกันทั้งในส่วนของผู้ประกอบการแล้วก็นักท่องเที่ยวนะครับที่ไม่ได้สัมผัสสงกรานต์มาสองปีกว่าปีนี้เป็นเป็นปีแรกนะครับหลังจากโควิดซึ่ง เอกชนเองรัฐเองเราก็คุยกันนะครับที่จะทำงานสงกรานต์ให้มันมัน ยิ่งใหญ่มากขึ้นแล้วก็ให้คนมีส่วนร่วมกันมากขึ้นนักท่องเที่ยวเขาก็สอบถามเรื่องของสงกรานต์มาว่าในพื้นที่เราจะมีอะไรบ้างตั้งแต่เดือนสองเดือนสามมาแล้วนะครับเดี๋ยวดูบรรยากาศเนี่ยเห็นว่าในไม่ว่าจะเป็นด่านนอกเองหาดใหญ่นะครับที่สงขลาเนี่ยสถานประกอบการเนี่ยก็ก็มีส่วนร่วมในการที่จะเข้ามาทำกิจกรรมสงกรานต์ด้วยนะครับเดี๋ยวสังเกตแต่ละร้านเนี่ยก็จะมี มีการตั้งให้ให้นักเที่ยวได้เล่นน้ำของแต่ละร้านมีเครื่องเสียงดนตรี มาสร้างความบันเทิงตลอดทั้งสัปดาห์นี้นะครับ งานสงกรานต์เนี่ยปกติเนี่ยบ้านเราจะจัดอยู่แค่วันสองวันนะครับปีนี้จะจัดยาวหน่อยตั้งแต่ สิบสองถึงสิบห้า นะครับถ้ารวมสงขลาด้วยก็จะยาวไปถึง สิบหก นะครับโดยภาพรวมตลอดทั้งสัปดาห์เนี่ยเราประเมินว่าจะมีเงินจากนักท่องเที่ยวเข้ามาไม่น้อยกว่า หนึ่งพัน ล้านบาท
โยนซ้ายย้ายขวาเดินคลายคนทันคลอควันคลอยฟ้าไปค้างไปคาสุขาวดีสวรรค์สง